รถที่ ทิ้งช่วงการเปลี่ยนหรือว่าการที่เรา ไม่เปลี่ยนตามระยะมันจะมีผลยังไง พอมาตรงนี้เราดูชัดๆ
เห็นไหม นี่ชัดเจนเลย นี่ มันไม่ได้เป็นตัวตัดสินทั้งหมดแต่เป็นตัวสังเกตโดยคร่าวๆว่ารถคันนี้น่ะไม่ได้เปลี่ยนถ่ายตามระยะ
แล้วมีผลเสียยังไงกับเครื่องยนต์ไหมถ้าเราไม่
ถ้าทำบ่อยๆไม่ดีครับ ถ้าทำบ่อยๆก็
คือ
คือระบบเครื่องยนต์มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าบายพาส ถ้าทำบ่อยๆเนี่ยกรองน้ำมันเครื่องเวลามันตัน มันจะไม่กรองมันจะมีบายพาสทำให้น้ำมันเครื่องไปเลี้ยงเครื่องยนต์โดยที่ไม่กรอง สิ่งที่ตามมาก็คือ เศษมันจะทำให้เครื่องหลวมเร็ว
ครับวันนี้เอารถมาให้ช่างประจำเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวช่างเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ลอง ดึงก้านมาดูน้ำมันเครื่องแล้วเป็นยังไงปกติไหมรถ
เท่าที่ดูนี่มันเกินข้อปกติไปหน่อยเพราะว่ารถที่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามปกติมันจะ ไม่ดำเหนียวแบบนี้
อันนี้มันเหนียวไม่ใช่เป็นที่เกรดน้ำมันใช่ไหม
ใช่ไม่ได้เป็นที่เกลี่ยน้ำมันนะ คือปกติมันจะมีความใสอะความใสอยู่บ้างถ้าเปลี่ยนตามระยะนะ อย่างถ้าดูอย่างอันนี้รถไถนะแบบรถไถเลยเนี่ย มันจะมีความใสเห็นไหม นี่ มีความใสอยู่บ้าง แต่อย่างเมื่อกี้เนี่ยคือ เราเขี่ยนี่เนี่ยมัน ไม่ใสอย่างนี้อ่ะลองกลับไปดูเมื่อกี้ใหม่ก็ได้
เดี๋ยวลองรับกลับไปดูกับรถที่ ทิ้งช่วงการเปลี่ยนหรือว่าการที่เราไม่เปลี่ยนตามระยะมันจะมีผลยังไง พอมาตรงนี้เราดูชัดๆ
เห็นไหม นี่ชัดเจนเลย นี่ มันไม่ได้เป็นตัวตัดสินทั้งหมดแต่เป็นตัวสังเกตโดยคร่าวๆว่ารถคันนี้น่ะไม่ได้เปลี่ยนถ่ายตามระยะ
แล้วมีผลเสียยังไงกับเครื่องยนต์ไหมถ้าเราไม่
ถ้าทำบ่อยๆไม่ดีครับ ถ้าทำบ่อยๆก็
คือ
คือระบบเครื่องยนต์มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าบายพาส ถ้าทำบ่อยๆเนี่ยกรองน้ำมันเครื่องเวลามันตัน มันจะไม่กรองมันจะมีบายพาสทำให้น้ำมันเครื่องไปเลี้ยงเครื่องยนต์โดยที่ไม่กรอง สิ่งที่ตามมาก็คือ เศษมันจะทำให้เครื่องหลวมเร็ว
เพราะถ้าว่ามัน กรองมันตานี้มันจะ ไหลไปทางอื่นโดยที่ไม่ผ่านกรอง
ใช่ครับแล้วเครื่องจะหลวมเร็ว เป็นระบบป้องกันเครื่องพังทันทีแต่ว่ามันจะส่งผลเสียระยะยาว
มันไปได้ก็จริงแต่ว่าไม่ควรจะทำ
ใช่ครับ
มันควรจะเปลี่ยนตามระยะเวลาที่กำหนด
ใช่แล้ว
ก็อันนี้ก็เกินมาไม่เท่าไหร่ครับประมาณสัก1,000-2,000 กิโล
จริงๆ1,000-2,000 กิโลมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ถ้าทำบ่อยๆอ่ะมันไม่ดี
<laughs>
มันคือ1,000-2,000ที่สะสมเป็นหมื่นกิโลได้
ใช่
1,000-2,000ครั้งแรก1,000-2,000ครั้งที่สองมันก็คือ3-4,000
โอเคแล้วน้ำมันที่เราใช้ต้องใช้เบอร์เดิมจากโรงงานเลยไหมหรือว่ามีการต้องเปลี่ยนควรจะเปลี่ยนเบอร์ไหม
ใช้เบอร์เดิมได้ยาวๆครับ
ใช้เบอร์เดิมดีกว่าไม่ควรจะเปลี่ยนให้มันเหลวขึ้นหรือหนืดขึ้น
ไม่ควรจะเปลี่ยนให้หนืดขึ้นครับ ตราบใดที่มันไม่ได้กินแบบรุนแรงอ่ะ ไอ้ที่มันต้องเปลี่ยนให้เบอร์หนืดขึ้นนี่คือมันกินรุนแรงมากแล้ว
มันกินอ๋อมันกินน้ำมันเครื่องอย่างนี้เหรอ
ใช่กินน้ำมันเครื่องแบบรุนแรง แล้วก็ คือช่วงนี้หน้าหนาวด้วยมันก็ไม่จำเป็นต้องเพิ่มเบอร์ อากาศไม่ได้ร้อน แล้วก็ใช้งานปกติทั่วไปก็ไม่จำเป็นต้องเพิ่มเบอร์รถที่เพิ่มเบอร์นี่คือใช้งานหนัก ใช้อากาศร้อนๆนี้ ใช้งานแบบขนของหนักๆเนี่ยควรจะเพิ่มเบอร์อยู่
เพิ่มเบอร์เพื่อ
เพื่อ ลดการสูญเสียน้ำมันเครื่อง แค่ช่วยลดนะ
อ๋อ ถ้าเบอร์หนืดขึ้นมันจะช่วยได้นิดหน่อย
นิดหน่อยเพราะมันทนความร้อนมากกว่าปกติ เออทนความร้อนมากกว่าเบอร์เดิมนิดนึง
แต่ถ้าเหลวคือ รถที่ใช้งานปกติ
ครับไม่จำเป็นต้องเพิ่มเบอร์เลย
อ๋อแล้วเหลวนี่คือยังไงมันการ
มันก็หล่อลื่นดีกว่าประหยัดน้ำมันกว่า
อ๋อผลดีของเบอร์เดิม
ใช่ครับ
ที่ใช้มาที่ทาง วิศวะเขาคำนวณมาแล้ว
ใช่ครับ
โอเคดังนั้นก็เราก็เปลี่ยนตาม เบอร์เดิม เกรดเดิม
ใช่ครับ
ตามระบบ แล้วการเปลี่ยนนี่ยังไง
ไม่ ฮะ
หม้อกรองต้องเปลี่ยนทุกครั้งไหมไส้กรองน้ำมันเครื่อง
เปลี่ยนทุกครั้งครับ
ต้องเปลี่ยนทุกครั้งเลย
เป็นกฎเหล็กเลยว่าต้องเปลี่ยนทุกครั้งแล้วต้องใช้ของดีมีคุณภาพเช่นของแท้หรือว่าร้านตัวแทนที่ไว้ใจได้
แล้วไอ้ที่จะต้องเปลี่ยนทุกครั้งอีกอันหนึ่งก็คือแหวนจำเป็นไหม
แหวนนี่เปลี่ยนได้ทุกครั้งก็ดีเพราะว่ามันราคาไม่แพง
แหวนอ่าง
เปลี่ยนทุกครั้งก็ดี
ควรจะเอามาด้วยควรจะซื้อมาด้วยทุกครั้ง
ครับ ใช่ครับเพราะว่ามันราคาไม่แพง
แต่เวลาเปลี่ยนก็เห็นแหวนที่เปลี่ยนออกมันก็สภาพปกติทุกอย่างทำไมมัน
ก็ใช้ได้ครับถ้ามันไม่มีถ้ามันไม่ได้เป็นตามดถ้าทุกครั้งที่ถ่ายออกขันเข้าคืนนี่เราทำความสะอาดแหวนเนี่ยแหวนมันจะไม่ค่อยเป็นตามดมันก็จะยังใช้ได้อยู่ แต่แหวนใหม่ก็ดีกว่าแหวนเก่าเสมอ
แต่ว่าที่ไปถ้าไปที่ศูนย์นี่เขาจะเปลี่ยนออกทุกครั้งเลยศูนย์
ครับ
อีซูซุ
ครับ
เขาจะไม่มีว่า
ครับก็น่าจะเป็นมาตรฐานของเขานั่นแหละครับ
อืม
เป็นมาตรฐานของเขาแต่เท่าที่อันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวก็คือว่าแหวนเดิมก็ใช้ได้ ถ้ามันไม่ได้เป็นตามมดถ้ามันไม่ได้บี้มากเกินไปอาจจะใช้ได้ประมาณ2-3ครั้งหรือ4-5ครั้งแล้วแต่แรงขัน แต่ปกติเขาไม่ได้ขันแน่นมากหรอก
ครับอันนี้คือข้อมูลความรู้เบื้องต้นที่ คนใช้รถใช้ถนนควรจะรับทราบไว้นะครับเดี๋ยวเราจะให้ช่างทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามปกติ เดี๋ยวจะดูวิธีการเปลี่ยนถ่ายนะครับเผื่อว่าใครที่อยากจะทำเองก็สามารถทำได้เหมือนกันครับเพราะว่าอันนี้ยังไม่ต้องถึงกับเข้าศูนย์ก็ได้ครับต้องการที่จะเซฟค่าใช้จ่ายเราก็สามารถทำได้ด้วยตัวเอง โดยอันดับแรกนั้นก็เราก็มาจอดรถพักไว้สักพักหนึ่งเพื่อให้ ความร้อนที่เราวิ่งมาใหม่ๆนั้นก็ คลายลงสักหน่อยหนึ่งเวลาเปิดฝาตัวนี้มันจะได้ไม่ ฟุ้งใช่ไหม
ไม่มันเป็นมาตรฐานความปลอดภัยนะ การที่มันร้อนในระดับที่ลวกมือได้เนี่ยมันคืออันตราย
คือ โอ้แต่ถ้าเรามาเปิดเลยนี่มันลวกได้อยู่ใช่ไหม
ลวกได้ครับสามารถเป็นทำให้ผิวหนังนี่เกิดการพองได้เลยนะ
มันอะไรมันทำให้ลวก
น้ำมันเครื่องที่มันโดนมือนี่มันทำให้ลวกมือได้
ควันหรือไอ
มัน
เพราะนั้น
ควรจะพักไว้สักแป๊บหนึ่งเพื่อให้อุณหภูมิมันลงมาบ้าง
ใจไม่ควรจะเปิดทันที
ครับ
แล้วเราจะเปิดฝาไว้ได้ไหมนี่เพื่อไม่ให้ไอ ความร้อนระเหยเลย
เปิดได้ครับเปิดฝากระโปรงนี่เหรอเปิดได้
ไม่นี่ฝา เนี่ยฝา
อ๋อ
มันเครื่อง
มันมีข้อดีข้อเสียนะ
เนี่ยก็ดี
ข้อดีคือช่วยระบายความร้อนได้ดีขึ้นนิดนึงส่วนข้อเสียคือมีโอกาสฝุ่นเข้าไปฝุ่นนี้เป็นสิ่งปนเปื้อนที่ไม่ควรมีในเครื่องยนต์
ฝุ่น
ใช่ครับ
ผมไม่ควรเปิดไว้
ใช่ครับเพราะว่า เนี่ยมันทำหน้าที่เป็นกระดาษทรายได้ถ้าเกิดมันมีจังหวะลมพัดมาแล้วปลิวเข้าไป เครื่องยนต์นี่คือสำคัญมากความสะอาด
เพราะฉะนั้นเรา ต้องมาเช็ดทำความสะอาดก่อนที่จะเปิดเครื่องก่อน
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ประมาณนั้น เพื่อกันฝุ่น
มันเป็นสิ่งที่มันมองข้ามไม่ได้ฝุ่นนี่นิดนึงแต่ว่าส่งผลมหาศาล
โอ้ ถ้ามันเข้าไปได้เนี่ยเท่ากับกระดาษทรายเลย
ใช่ครับเพราะว่ามันกว่ามันจะ
ที่จะไป
ผ่านชิ้นส่วนต่างๆที่ทำการ หมุนในกลไกแล้วก็กว่าจะกลับไปถึงกองเนี่ยบางทีมันผ่านชิ้นส่วนไปหลายชิ้นแล้ว
อันนี้คือสิ่งที่เราเองไม่ค่อยคำนึงถึงถ้าคิดว่า ทำ มาถึงก็เปิดฝา นู่นนี่นั่นเลยโดยที่เราไม่ได้ เช็ดฝุ่นให้มันเรียบร้อยก่อนเพื่อป้องกันไม่ให้ มันฟุ้งเข้าไป อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรคำนึงและควรจะทำ ก่อนที่เราจะทำการเปิดฝา ที่จะจุดที่จะเติมน้ำมันลงไปเพื่อป้องกันไม่ให้ฝุ่น ตกเข้าไปข้างในครับ
ฝานี่เริ่มหลวมแล้วนั่น ถ้าหลวมสามารถไปซื้อลูกยางมาเปลี่ยนได้นะ
มีขายแยกต่างหาก
ครับพ่อจำรถคันเก่าได้ไหมทำไมได้ซ่อมหนัก
อืม
เกิดจากลูกยางนี่แหละหลวมแล้วพอลูกยางหลวมทำให้ฝาไปกัดท่อยาง แล้วน้ำรั่วจำได้ไหมคันเก่า
อืม
นั่นแหละจากลูกยางอันไม่กี่ตังค์ได้ซ่อมเป็นหมื่นเพราะว่า ฝามันสั่นแรงแล้วมันไปกัดท่อน้ำ ท่อน้ำคล้ายๆแบบนี้แหละเครื่องดีแม็กตัวเก่า ท่อน้ำประมาณนี้แหละแต่มันอยู่แถวๆนี้นี่มันอยู่แถวๆนี้แล้วไอ้นี่มันสั่นแล้วมันเข้าไปมันกัดโดนท่อยาง
อืม โอ้คือผลเสียจากการที่ สิ่งเล็กสิ่งเล็กๆน้อยๆครับที่ทำให้ส่งผลระยะยาวส่งผลใหญ่
แต่เครื่องตอนนี้เขาแก้ไขให้มันสูงขึ้นแล้วแต่ว่าเราก็ save ไว้ก็ดีเพราะว่าลูกยางก็ไม่กี่ตังค์
ถ้ามันหลวม
ใช่ นี่เราก็
มาเพื่อ ขันน็อต ที่อ่างสะดือน้ำมันเครื่องออก เพื่อปล่อยน้ำมันเครื่องเก่า รั่ว และสิ่งที่สำคัญในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกครั้งก็คือ ต้องเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องด้วยทุกครั้งนะครับนี่ อันนี้คือเป็นหัวใจของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเหมือนกันนะครับ